มันเริ่มต้นบนเรือลำหนึ่งที่ถูกลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล ซึ่งบนเรือจะมีนักท่องเที่ยวมาเช่าเรือตกปลาเป็นประจำ และจะมีสาวน้อยวัยน่ารักคนหนึ่งที่จะคอยมาดูแลให้บริการกับลูกค้า และด้วยความไร้เดียงสาใสซื่อเพราะทั้งชีวิตของเธออยู่แต่บนเรือ ไม่เคยเจอโลกภายนอกเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอเลยถูกพวกลูกค้าหัวงู ชอบมาหลอกแตะอั่งเธอเป็นประจำ แต่สาวน้อยก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกเขา เพราะเข้าใจว่าเรื่องแบบนี้มันปกติ และทันใดนั้นก็มีลูกธนูพุ่งมาปักกลางวง ซึ่งมันเป็นฝีมือของไต้กงเรือ ชายชราผู้เป็นเจ้าของเรือลำนี้ เขาเป็นปู่ของสาวน้อย ซึ่งเขาเป็นที่ล่ำลือในหมู่นักตกปลาว่า เขาเก็บสาวน้อยมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ และก็ให้เธออาศัยอยู่แต่บนเรือ ไม่ให้ออกไปเจอกับโลกภายนอก เพียงเพื่อหวังว่าเขาจะแต่งงานกับเธอเมื่อเธอโตเป็นสาว และก็เป็นที่ล่ำลืออีกอย่างว่าไต้กงคนนี้ดูดวงแม่นสุดๆ พวกลูกค้าก็เลยอยากจะลองด้วยการขอให้ตาแก่ช่วยทำนายเรื่องการแต่งงานของเขา ซึ่งวิธีการดูดวงก็แปลกมากๆ โดยจะให้สาวน้อยไปนั่งไกวชิงช้าอยู่ที่ข้างเรือ ส่วนตาแก่ก็จะยืนอยู่บนเรืออีกฝั่ง ก่อนจะยิงธนูมาที่สาวน้อย3ดอก เพื่อให้ปักภาพวาดเทพเจ้าที่อยู่ข้างเรือ เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้น สาวน้อยก็เข้าไปกระซิบข้างหูตาแก่ เพื่อบอกถึงคำทำนายที่ได้กับเขา ตาแก่ก็ไปบอกลูกค้าอีกทอด ลูกค้าพอได้ฟังคำทำนายก็โมโหขึ้นมา เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ จนไม่อยากจะตกปลาอีกต่อไปแล้ว ก็จะบอกให้ตาแก่ไปส่งขึ้นฝั่ง และพากันลงเรือเล็กกลับไปจนหมด พอตาแก่ส่งลูกค้าเสร็จแล้ว เขากลับมาที่เรือพร้อมกับซื้อของใช้มาด้วยมากมาย ทั้งเสบียงอาหารที่เอามาตุนไว้ จัดการชีวิตความเป็นอยู่ให้เธอทุกอย่าง รวมถึงเขาต้องอาบน้ำให้เธอทุกคืน ถึงแม้ว่าเธอจะแตกเนื้อสาวแล้ว แต่ตาแก่ก็ไม่เคยทำอะไรเกินเลย เพราะเขาจะรอให้ถึงวันแต่งงานซะก่อน ซึ่งมันก็อีกไม่กี่เดือนแล้ว เขาขีดค่าวันที่ในปฏิทินทุกวัน เพื่อรอฤกษ์งามยามดีที่เขาดูดวงเอาไว้ และถึงแม้ว่าเขาจะนอนห้องเดียวกันกับเธอ แต่พวกเขาก็นอนเตียงคนละชั้น แต่แก่จะเอื้อมมือลงมา เพื่อมาจับมือสาวน้อยเอาไว้ทุกคืน เช้าวันต่อมาตาแก่ขับเรือเล็กออกไปรับลูกค้า โดยเขาจะเตรียมข้าวปลาอาหาร เอาไว้ให้กับสาวน้อยเป็นประจำ ตื่นขึ้นมาเธอก็กินข้าวเช้า เสร็จแล้วก็ขึ้นไปเดินเล่นบนเรือ นั่งไกวชิงช้า ซีซอสร้างความบันเทิงให้กับตัวเอง เหนื่อยก็นอนพักรอตาแก่กลับมา วัฏจักรชีวิตของเธอก็จะวนเวียนแบบนี้ไปทุกวัน พอตาแก่กลับมาพร้อมกับลูกค้า สาวน้อยก็เข้าไปช่วยขนของขึ้นเรือ และบังเอิญได้มีรองเท้าสีแดงหล่นลงมา ซึ่งมันเป็นรองเท้าเข้าพิธีแต่งงาน ตาแก่รีบเอาไปเก็บไว้ในตู้อย่างดี ส่วนพวกลูกค้าที่รู้ถึงข่าวลือบนเรือลำนี้ ก็ได้เรียกสาวน้อยให้เข้ามาหา จากนั้นก็พากันหลอกแตะอั่งเธอ และพวกมันก็ได้ทำเกินเลย จนโดนสาวน้อยตบหน้าเข้าไปอย่างจัง พอตาแก่เห็นท่าไม่ดี เขาเลยยิงธนูขู่ใส่พวกมัน ก็จะพาสาวน้อยออกมาจากตรงนั้นทำให้พวกมันสองคนโกรธมาก มันเลยรวมหัวกันจับตาแก่ไปมัดไว้ จากนั้นก็ย่องมาหาสาวน้อย กะว่าจะพากันมาหาความสุขกับเธอ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะสาวน้อยวิ่งหนีพวกมันไปทั่วทั้งเรือ เธอใช้ความเป็นต่อที่รู้ทุกซอกทุกมุมบนเรือเป็นอย่างดี มุดไปตามช่องลับ และออกไปตลบหลังพวกมันอีกที เธอยิงธนูใส่พวกมันจนได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นตาแก่ก็พาพวกมันกลับไปขึ้นฝั่งทันที วันต่อมาตาแก่รับลูกค้ากลุ่มใหม่มาที่เรือหนึ่งในนั้นได้มีหนุ่มหล่อหน้าตาดีมาด้วยทำเอาสาวน้อยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่และดูเหมือนว่าเธอจะตกหลุมรักเขาเข้าซะแล้วเธอเข้าไปหยอกล้อหนุ่มหล่ออย่างสนิทสนมโดยการไปดึงหูฟังจากเขามาหนุ่มหล่อเลยเปิดเพลงให้เธอฟังซึ่งมันก็เหมือนกับการเปิดโลกเพราะความบันเทิงเดียวของเธอก็คือเสียงซอจากนั้นพวกเขาพูดคุยกันอยู่สักพักตาแก่ที่แอบดูอยู่ตลอดก็รีบเข้ามาแยกตัวเธอออกไปและพอตกดึกคืนนั้นกลุ่มของหนุ่มหล่อพากันนอนค้างบนเรือและเขาก็ได้บังเอิญเห็นตาแก่ที่กำลังอาบน้ำให้กับสาวน้อยอยู่สาวน้อยเห็นเขาก็ส่งยิ้มหวานให้โดยไม่รู้สึกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องผิดปกติพอเช้าวันต่อมาหนุ่มหล่อก็ได้คุยกับพ่อเขาถามว่าสาวน้อยเป็นหลานตาแก่จริงๆเหรอเพราะเขารู้สึกเป็นห่วงเธอพอถึงเวลาต้องกลับเข้าฝั่งหนุ่มหล่อมาล่ำลาสาวน้อยและให้เครื่องเล่นเพลงไว้กับเธอตาแก่ที่จับตาดูพวกเขาอยู่ตลอดพอไปส่งลูกค้ากลับมาแล้วเขาก็เดินไปคว้าเครื่องเล่นโยนทิ้งทันทีเพราะเขาไม่อยากให้สาวน้อยรู้มากกลัวว่าจะต้องเสียเธอไปแต่ทว่ามันกลับทำให้เธอยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่และภายในใจของเธอตอนนี้มันอยากจะกำหนดชีวิตของตัวเองแล้ว สาวน้อยเริ่มแอบดูพฤติกรรมของตาแก่หลังจากที่ไปส่งลูกค้ามาแล้วเขาจะซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่มาด้วยก็จะเก็บใส่ตู้และล็อกเอาไว้อย่างดีเช่นเคยจากนั้นตาแก่ก็ไปซ่อมเครื่องยนต์เรือใหญ่เพื่อหวังจะพาสาวน้อยไปจากที่นี่สักทีพอตกดึกคืนนั้นขณะที่ตาแก่อาบน้ำให้ตามปกติสาวน้อยก็แสดงท่าทีไม่พอใจออกมาเหมือนเธอเริ่มรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้มันผิดปกติพอถึงเวลาเข้านอนตาแก่ก็ขีดค่าวันในปฏิทินเช่นเคยเฝ้ารอวันที่จะได้มีความสุขสมใจเขานอนลงบนเตียงและยื่นมือลงมาเพื่อจับมือสาวน้อยเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้สาวน้อยรู้สึกไม่อยากแตะต้องตัวเขาพอเช้าวันรุ่งขึ้นตาแก่ไปรับลูกค้ามาที่เรือเช่นเคยเขาซื้อสร้อยคอมาให้สาวน้อยแต่เธอกลับกระชากมันจนขาดเพราะคิดว่าสิ่งที่ตาแก่ทำมาทั้งหมดนั่นก็เป็นเพราะว่าตาแก่หลงรักเธอเหมือนกับคู่รักเธอเลยไปนั่งซบกับลูกค้าเพื่อดูอาการตาแก่จะรู้สึกยังไงและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆตาแก่เกิดหึงหวงเธอขึ้นมาก่อนจะอาละวาดไล่ลูกค้ารายนั้นให้กลับไปและรีบพาออกเรือไปส่งขึ้นฝั่งทันที ตกดึกคืนนั้นด้วยความร้อนใจของตาแก่ที่อยากจะแต่งงานให้รู้แล้วรู้รอดเขาขีดค่าวันในปฏิทินรัวๆข้ามให้ไวขึ้นอีก 3-4 วันซึ่งสาวน้อยก็นอนแอบดูเขาอยู่ตลอดเวลาจนเช้าวันรุ่งขึ้นตาแก่ก็ไปรับกลุ่มลูกค้ามาอีกหนึ่งในนั้นก็มีหนุ่มหล่อมาด้วยสาวน้อยยิ้มออกมาอย่างล่าเริงเธอรีบวิ่งไปพยุงหนุ่มหล่อขึ้นมาบนเรือโดยไม่สนใจตาแก่เลยแม้แต่น้อยซึ่งวันนี้ตาแก่ได้ซื้อไก่มาด้วย2ตัวดูเหมือนว่าเขาจะเอามาใช้ทำอะไรบางอย่างส่วนทางด้านสาวน้อยกับหนุ่มหล่อพวกเขาก็เล่นหยอกล้อกันอย่างแนบชิดจนตาแก่เกิดอาการหึงหวงเก็บทรงไม่อยู่ยิงธนูใส่พวกเขาสาวน้อยดึงลูกธนูเดินไปหาตาแก่ก็จะหักมันทิ้งและเขวี้ยงใส่เขาตาแก่ไม่เคยเห็นเธอเป็นแบบนี้มาก่อนมันเลยทำให้เขารู้สึกร้อนใจ พอตกดึกคืนนั้น เขาเลยฉีกปฏิทินออกไปทั้งเดือน เพื่อจะได้ถึงวันแต่งงานเร็วขึ้น ตาแก่ขึ้นมานอนบนเตียง และหย่อนมือลงมาเช่นเคย แม้เธอจะสะบัดสะบิ้งแต่ก็ไม่พ้นเงื้อมมือตาแก่อยู่ดี พอตาแก่หลับไปแล้วเธอก็แอบย่องไปหาหนุ่มหล่อในห้อง พอกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มตาแก่ก็โผล่มาขัดจังหวะซะงั้น เขาไล่หนุ่มหล่อให้กลับไปทันที หนุ่มหล่อต่อว่าตาแก่ว่าเขาขังสาวน้อยอยู่บนเรือเป็น10 ปี โดยไม่คิดถึงความรู้สึกของเธอเลยสักนิด เขาจะตามหาครอบครัวของเธอ และจะมาพาเธอออกไปจากที่นี่ให้ได้ พอมันเป็นแบบนี้ตาแก่ก็ว้าวุ่นทันที เขาฉีกปฏิทินทิ้งจนมาถึงเดือนที่จะแต่งงานเลย และมันก็เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นตาแก่คลั่งรักหนักมาก เขาเอาธนูไล่ยิงลูกค้าคนอื่นๆ เพราะหึงหวงไม่อยากให้ใครมาเกาะแก่กับสาวน้อย จนพวกลูกค้าพากันหนีตายลงเรือเล็กกันจ้าละวัน ส่วนสาวน้อยก็ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เธอมาขับเรือเล็กด้วยตัวเอง เพื่อจะมุ่งหน้ากลับขึ้นฝั่ง แต่สุดท้ายตาแก่ก็มาห้ามไว้ทัน หลังจากนั้นตาแก่ก็มาเลื่อยเตียงให้เหลือชั้นเดียว ปูที่นอนใหม่เอี่ยมสำหรับคืนนี้ แถมยังฉีกปฏิทินจนเกลี้ยง ไม่สนเลิกบ้าบออะไรแล้ว เขาจะแต่งงานกับเธอภายในเร็ววันนี้ แต่พอเช้าวันต่อมาหนุ่มหล่อได้จ้างเรือให้มาส่งที่นี่ สาวน้อยเห็นเขาก็ดีใจมาก หนุ่มหล่อยื่นใบประกาศให้สาวน้อยดู และบอกว่าครอบครัวของเธอกำลังตามหาเธออยู่ เขาอยากให้เธอกลับไปกับเขา กลับไปหาครอบครัวที่แท้จริงของเธอ ตาแก่ที่แอบดูอยู่ตลอด ก็ออกมายิงธนูใส่หนุ่มหล่อไม่ยั้ง จนสาวน้อยต้องเอาตัวมายืนบังเอาไว้ทำให้ตาแก่มีสติกลับมา พอตกกลางคืนตาแก่ก็ได้นอนเคียงคู่กับสาวน้อยสมใจ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเธอไม่ยอมเล่นด้วย แถมตาแก่ยังโดนเธอตบหน้าอีกต่างหาก โทษฐานที่จะมาลุ่มล่ามกับเธอ เช้าวันต่อมาตาแก่มาซ่อมเครื่องยนต์เรือใหญ่อีกครั้ง แต่ยิ่งซ่อมมันก็ยิ่งพังกว่าเดิมหนำซ้ำมีเศษเหล็กกระเด็นมาโดนหัวเขาจนแตก สาวน้อยเห็นแบบนั้นก็สงสารเธอรีบเอาผ้ามาซับเลือดให้กับเขา แต่ตาแก่ดันมาหัวร้อนใส่เธอซะงั้นหนุ่มหล่อเห็นท่าไม่ดีเลยเข้ามาห้าม พร้อมทั้งต่อว่าตาแก่ที่เห็นแก่ตัวไม่คิดถึงชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเอาแต่ทำร้ายเธอ พร้อมท้าให้ตาแก่ดูดวงให้กับเขา ว่าสาวน้อยจะได้แต่งงานกับตาแก่ หรือเธอจะได้ไปกับเขากันแน่ พิธีทำนายจึงได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง และคำทำนายก็ออกมาว่า สาวน้อยจะได้ไปกับหนุ่มหล่อจริงๆตาแก่เสียใจมาก เขาหลบมาเลียแผลใจอยู่ในห้องเพียงลำพัง หนุ่มหล่อเดินมาหาเขาพร้อมกับสาวน้อย และบอกว่าพวกเขาจะไปจากที่นี่กันพรุ่งนี้เช้า ตาแก่พูดอะไรไม่ออก ก่อนที่เขาจะเปิดตู้และหยิบชุดแต่งงานออกมาโยนทิ้งทั้งหมด ในกลางดึกคืนนั้นตาแก่แอบย่องมาที่เรือและผูกเชือกเรือกับบางอย่างเอาไว้ ทางด้านสาวน้อยก็รู้สึกสับสนที่จะต้องไปจากตาแก่จริงๆ เธอทั้งเป็นห่วงและรู้สึกผูกพันกับเขามากๆ แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเช้าวันใหม่มาถึง เธอก็ยอมไปกับหนุ่มหล่อแต่โดยดี โดยไม่ได้ล่ำลาตาแก่แม้แต่คำเดียว แต่พอเรือแล่นออกไปสักพัก เชือกที่ตาแก่แอบมาผูกไว้กับเรือเล็ก มันก็เริ่มตึงขึ้นมา ซึ่งมันถูกผูกติดอยู่กับตาแก่ ยิ่งเรือแล่นออกไปไกลมากเท่าไหร่ ตาแก่ก็ใกล้จะลาโลกมากเท่านั้น สาวน้อยเอะใจเลยหันมาดู เธอรีบตัดเชือกออก และขอให้หนุ่มหล่อไปส่งเธอที่เรือ เธอล้มเลิกความคิดแล้ว ที่จะไปจากตาแก่ในตอนนี้ เธอยอมแต่งงานกับเขา และทำพิธีแต่งงานกันในบ่ายวันนั้นเลย หนุ่มหล่อเห็นพวกเขามีความสุข เขาก็ยินดีไปกับพวกเขาทั้งคู่ด้วย หลังจากนั้นตาแก่ก็พาสาวน้อยลงเรือเล็กก่อนจะพากันล่องไปกลางทะเล เพื่อจะเข้าสู่พิธีการเข้าหอ แต่ก่อนที่จะมีความสุขกันตาแก่หยิบซอมาสีอย่างอารมณ์ดี จนสาวน้อยนอนฟังจนเคลิ้มหลับไป หลังจากนั้นตาแก่ก็ยิงธนูขึ้นไปบนท้องฟ้า เสร็จแล้วก็กระโดดลงไปในทะเล ทิ้งสาวน้อยให้นอนอยู่บนเรือ และก็ได้เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น เมื่อเรือเล็กได้แล่นกลับมาหาเรือใหญ่เองอย่างน่าประหลาด หนุ่มหล่อเห็นสาวน้อยนอนอยู่คนเดียวก็รู้สึกแปลกใจ สักพักเธอก็นอนท่าทางแปลกๆ ขยับตัวโยกย้ายไปมา คล้ายกับว่ากำลังบรรเลงเพลงรักกับใครอยู่ จู่ๆลูกธนูดอกนั้นก็ตกลงมาจากฟ้าปักอยู่ข้างๆเธอ หนุ่มหล่อเห็นท่าไม่ดีจึงลงไปหาเธอ พอทุกอย่างสงบลง ดูเหมือนว่าสาวน้อย เธอจะได้ผ่านพิธีการเข้าหอแล้ว นี่อาจเป็นพิธีกรรมที่ตาแก่ใช้วิญญาณมาร่วมหอกับเธอ จากนั้นพวกเขาก็พากันแล่นเรือไปขึ้นฝั่ง แต่ก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นไม่หยุด เมื่อเครื่องยนต์ของเรือใหญ่ มันได้ถูกสตาร์ทติดขึ้นมา เหมือนกับว่าวิญญาณของตาแก่จะมาเอาเรือของเขาไปด้วย มันค่อยๆจมหายไปในทะเล สาวน้อยโบกมือลาตาแก่ และมุ่งหน้าสู่ชีวิตใหม่ บนโลกกว้างที่อิสระใบนี้ และหนังก็ได้จบลงไป